ข้างบนมันเป็นโรงแรม สวัสดีครับทุกคน big surprise เซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์นะฮะตอนแรกเนี่ยแค่ครอบครัวมาแม่เจี๊ยบมาป้าติ้งป้าแตงตูนตูนมานะครับแต่เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์กว่าคือป้าแตงกระซิบต้อมนะครับว่าต้อม กามินมานะโอ้โห เราก็เก็บไว้อยู่เราพยายามจะไม่บอก อยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์นะครับก็ต้องขอบคุณป้าแตงมากเลย
สบายๆนะเป็นถือว่าเป็น
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์นะครับสุดยอดนะครับทุกคน
มา test เวที
คือไม่ได้บอกว่าต้อมรู้ล่วงหน้ามาก่อนนานนะไม่เลยตอนที่ต้อมเล่น
เดี๋ยวเพราะว่านี่ กามิน you know you and me
เกมอ่ะ ตอนที่เล่นเกมอ่ะป้าแตง
อ้าว
จังหวะนั้นอ่ะเหมือนแบบบอกแล้วเราว่าใกล้แล้วล่ะต้อง
ไมโครโฟนอยู่ไหนวะ we
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะอะไรเงี้ย โอ้โห
แม่อยู่ได้ปะเนี่ย30 นาทีอ่ะ
ตอนที่เล่นเกมครับตอนที่เล่นเกมครับ
เบสอยู่ได้ไหม30
ป้าแตงกระซิบผมครับ
นาที ได้พอดีค่าตัวเบสมันแพงนะครับอยู่เกิน 30 นาทีเดี๋ยวลำบาก
มันก็เลยแบบโอ้โหน้ำตาไหลเลย
ปิดที่เบสต้องบอกว่า เราจะคุยกันเกือบตรงๆทุกเรื่องก็คือกามิน you and me เนี่ย coming soon ตกงาน แต่ว่าสบายๆตอนนี้เรากำลังแบบบางทีแบบพูดตรงๆเราก็ แบบต้องขอบคุณมากๆทุกคนที่ช่วยกันซื้อของแล้วงานหลักที่เป็นเลยก็แบบดีใจมากแต่ตอนนี้ที่เราคุยกันทุกวันกับคุยกับทีมอะว่า เราอยาก ถ่ายรีวิวถ่ายวิดีโอกามินอยากทำ YouTube You talk about YouTube ไม่ you and me want video YouTube อ่ะ YouTube you จะ will ทำอะไร YouTube
YouTube. I don't know, we and no plan, but I want to eat YouTube.
Eat
Yes. I like restaurant go and eat test.
อ่า
First time ahan. I want Thai ahan test.
โอเค ก็ เราก็จะได้เห็น coming soon 100 กิโลกรัม
Same. จริงจริง
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไอเบสนะครับ74แล้วนะครับ แล้วก็มีความสุขดีก็คุยไปเรื่อยนะ30 นาทีมันแป๊บเดียวเองจริงๆนะเดี๋ยวก็หมดอีก30 นาทีละ1 ทุ่มก็มีใครมาจากที่ไหนบ้างอยากรู้ โอ้โห
ตาแตงกระซิบตอนที่ต้อมเล่นเกมแจกของนะฮะ แกก็ มากระซิบต้อมด้านหลังนะว่า
มีแจกกัมพูชาด้วย
กามินมานะอะไรเงี้ยโหแค่นั้นแหละแบบ อีกไม่ถึง 2-3 นาทีมั้ง โอ้โหเซอร์ไพรส์แบบสุดๆอ่ะ ยอดนะ
ได้ก็คือตัวผมเนี่ยอยู่ถึง1 ทุ่ม
น้ำตาไหลเลยฮะน้ำตาไหลจริงๆครับ
ตัวผมกับกามินเนี่ยขออนุญาตอยู่ถึง1 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเพราะว่าตัวผมก็ต้องไปเตรียมตัวนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนอยากให้มันรู้สึกสนุกสนุกพอเดี๋ยวนานไปเดี๋ยวไม่รู้จะทำอะไร
ดีใจ นะครับ
<laughs> อย่างน้อยก็สนุกสนุกแล้วเดี๋ยวผมว่าจริงๆการเจอกันนี่มันก็ง่ายนะครั้งหน้าเราก็เตรียมลำโพงที่มันใหญ่ขึ้น เนาะ
เดี๋ยวผมค่อยมาตอบนะฮะ
ใช่
เพราะว่า
ไม่ก็เดี๋ยว
ให้ฟังชาลีกามินไปก่อน
ไปหาที่ใหญ่ขึ้น ไม่ เดี๋ยว
มาลุ้นกันแฟนมีตจะจัดที่ไหน
เป็นอยู่ดีวันไหนนึกออกถนนไหนก็ถนนนั้น ราชมังมันจะเหลือที่เยอะเกินเลย โอ้โห ราชมัง Big Stadium for you and me. For you sing a song next week. Anybody make work for you sing a song 10 song. Yeah.
Thank you.
You เข้าไป You go sing a song นะ You go sing a song only you.
Oh, why?
Thank you เลย
네?